โรงเรียนบ้านสันตะลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 2
ร่วมกับสำนักงานพลังงานจังหวัดลพบุรี และหน่วยปฏิบัติการพลังงานเคลื่อนที่สำนักวิชาการพลังงานเขต 2 จัดกิจกรรมด้านพลังงานกับการศึกษาในท้องถิ่น
มองขอบฟ้าและดูตะวัน ฟังไก่ขันบรรเล ง แดดส่องมานกการ้องเพลง
โครงการ เพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและจัดการพลังงานครบวงจร
แรงเบิกบาน ตื่นเร็วไว้ในยามเช้าตรู่
ในชุมชนระดับตำบล
อย่าคุดคูซึมเศร้า ให้ยามนี้กระปรี้กระเปร่าเรายิ้มกับตะวัน เรามายิ้มให้กัน มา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 ยิ้มกับตะวัน เรามายิ้มให้กัน มาเถิดเรามา เรามายิ้มให้กัน มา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 ยิ้มกับตะวัน เรามายิ้มให้กัน มาเถิดเรามา มองขอบฟ้าและดูตะวัน ฟังไก่ขันบรรเลง แดดส่องมานกการ้องเพลงเพลงเบิกบาน ตื่นเร็วไว้ในยามเช้าตรู่อย่าคุดคูซึมเศร้า ให้ยามนี้กระปรี้กระเปร่าเรายิ้มกับตะวัน เรามายิ้มให้กัน มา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 ยิ้มกับตะวัน เรามายิ้มให้กัน มาเถิดเรามา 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 เรามายิ้มให้กัน มามามา